ในระยะนี้กลุ่มโรคที่มีความสำคัญก็จะเป็นกลุ่มโรคติดเชื้อนะครับ ก็เป็นเทรนด์มาแรงเลย โดยเฉพาะโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ เด็กๆยิ่ง จากเรียนออนไลน์ไปเรียน onsite เพิ่มขึ้น ก็จะเป็นกลุ่มที่ โรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังมาแรงในระยะนี้ สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คืออาการทางเดินหายใจนั่นเอง ซึ่งก็จะใกล้เคียงอาการหวัดทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นเชื้อโอไมครอนตอนนี้ก็รุนแรงน้อยลง แต่อย่างไรก็ตามบางรายก็รุนแรงมากได้เหมือนกัน ก็จะมีอาการเหมือนกันเลย ก็มีอาการไข้ เจ็บคอ มีน้ำมูก ครับ ส่วนน้ำมูกของตัวโควิด สิบเก้า นี่อาจจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหวัดธรรมดาจะจะมากกว่า การ ดูแลทั่วไปก็คือ เราก็รู้อยู่แล้วว่าให้ให้ยาตามอาการเฝ้าระวังอาการหนัก บางรายอาการไม่หนักเดี๋ยวนี้ก็สามารถดูแลที่บ้านได้ แต่ว่าจะต้องกักตัวแยกตัวหน่อย กลุ่มติดเชื้อทางเดินอาหารก็ยังมีตลอดทั้งปี ก็จะโดดเด่นในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมา ก็จะมีเชื้อโรตาไวรัส กับเชื้อ โนโรไวรัสที่ทำให้เกิดทางเดินอาหารอักเสบ ซึ่งในเด็กก็จะเจอได้บ่อย นะบางทีติดกันเป็นกลุ่มก้อนเลย ส่วนถ้าเป็นฤดูร้อนอาหารเป็นพิษที่ทำให้เกิดลำไส้อักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย เนื่องจากว่าอาหารเน่าบูดได้ง่ายนะฮะในช่วงที่อากาศร้อน ก็จะเด่นขึ้นมาในช่วงที่จะเป็นช่วงหน้าร้อนมีนาเมษาเป็นต้น นอกจากนี้โรคที่ไม่ติดเชื้อ ก็จะมีโรคสำคัญก็คือโรคทางเดินหายใจนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มภูมิแพ้หอบหืด เพราะในช่วงนี้เทรนด์ของ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็กำลังมาแรงในช่วงที่ อยู่ในช่วงฤดูหนาวนะฮะเดือนพฤศจิกาธันวามกราก็จะเป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างปิดไม่ค่อย move อากาศแห้งฝนไม่ค่อยตกนะฮะและมีการผลิตฝุ่นเนี่ยจากแหล่ง โดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมเรื่องของการจราจร แล้วก็ถ้าในแหล่งที่อยู่ ใกล้ๆกับพวกไฟป่านะฮะก็จะมีการผลิตฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ขึ้นมา ก็จะไปกระตุ้น คนที่มีอาการทางเดินหายใจให้อาการหนักขึ้น ก็จะมีพวกไอพวกหอบหืดเกิดขึ้น ส่วนภูมิแพ้ผิวหนังก็พบว่ามีอุบัติการเพิ่มขึ้นเช่นกัน ครับ มือเท้าปากจัดเป็นกลุ่มในโรคที่ติดเชื้อนะครับ โรคมือเท้าปากเนี่ยจะติดโดยที่ติดทางน้ำลาย เชื้อจะอยู่จากน้ำลายของอีกผู้หนึ่ง หรืออยู่ในบริเวณแผลที่เกิดที่ตุ่มที่มือกับที่เท้านะครับ เป็นเชื้อจากเชื้อไวรัสกลุ่มหนึ่ง ทำให้เกิดอาการไข้เจ็บคอ เป็นแผลในปากนะฮะ เด็กจะมีอาการไข้สูงในช่วง สองสาม วันแรก แล้วก็จะมีอาการเจ็บปาก เนื่องจากว่ามีแผลจำนวนมาก เกิดในในปาก แล้วก็จะรับประทานอาหารได้น้อยลง บางทีขาดน้ำรุนแรง หรือว่าไข้สูงจนชักเนี่ย อันนี้ถ้าเห็นว่าลูกหลาน ของท่านเนี่ยมีอาการผิดสังเกตนะฮะ ก็ควรจะพามาพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย ในการวิเคราะห์เกี่ยวกับโรคติดเชื้อเนี่ยบางอย่างก็สามารถที่จะตรวจเบื้องต้นแล้วก็พอจะทราบสโคปของมันได้แล้วแต่บางอย่างก็จะต้องเจาะเลือดเพื่อจะดูว่าโรคติดเชื้อนั้นเป็นเป็นโรคติดเชื้ออย่างว่าไหมเพราะบางทีมันมีอาการใกล้ๆกันหลายอย่าง อีสุกอีใสนี่เรียกได้ว่าประชากรทุกคนนะ จะ ติดเขาเรียกว่าติดโรคสุกใสเกือบทั้งหมดนะฮะเมื่ออายุ ใดอายุหนึ่งของชีวิตนะฮะ ทีนี้ โรคสุกใสเนี่ยก็จะมักติดในช่วงที่อายุยังน้อยนะครับ ก็จะมีอาการไข้ตามด้วยตุ่มใสๆตามตัวก่อนจากนั้นก็ตุ่มก็จะทยอยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ทยอยเปลี่ยนเป็นเป็นตุ่มขุ่นแล้วก็เป็นสะเก็ดแล้วก็สะเก็ดหลุด แล้วก็หายจากโรคนี้ โรคนี้โชคดีหน่อยเราสามารถมีวัคซีนที่สามารถจะป้องกัน การเป็นสุกใสได้ลดโอกาสการการเป็นสุกใสได้มากและลดความรุนแรงได้มากนะลดผลข้างเคียงของตัวโรคที่จะไปเป็นงูสวัสด์ต่อไปได้ด้วย เกือบทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะเกิดจากการติดเชื้อนะครับ ทีนี้ในการติดเชื้อเชื้อส่วนใหญ่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการติดเชื้อกลุ่มทางเดินหายใจ อย่างไรก็ดีเวลาเด็กเป็นไข้เนี่ยเราก็จะดูความรุนแรงเป็นหลัก บางอย่างเนี่ยผู้ปกครองสามารถดูแลเบื้องต้นได้ ก็สามารถที่จะรับประทานยาลดไข้ โดยเฉพาะพาราเซตามอล ในขนาดที่แนะนำนะฮะ แล้วก็เช็ดตัวดูแลเบื้องต้นส่วนใหญ่แล้วก็ สองสาม วันอาการก็มักจะดีขึ้น อย่างไรก็ดี บางทีไม่ต้องรอ สองสาม วันแต่กรณีที่มันเป็นไข้รุนแรงนะไข้รุนแรงก็ไข้สูงโดยเฉพาะ ตัวร้อนจีที่เราจะชอบบอก การวัดอุณหภูมิที่บ้านเราก็จะมักบอกว่าไข้สูงเอาที่ สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสเวลาวัดที่บ้านมักจะวัดได้ต่ำกว่าความเป็นจริงนะฮะให้ดูที่อาการของน้องเป็นหลัก ถ้าเราจับดูละตัวร้อนค่อนข้างเยอะมากนะน้องค่อนข้างเพลียซึมรับประทานอาหารไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยไม่ต้องรอสามวัน ก็เผื่อมันมีอาการที่เป็นโรคสำคัญรุนแรง ที่สามารถที่จะ รักษาได้หรือว่าเป็นโรคที่ปล่อยให้หายเองนี่ได้ยากควรจะมาพบแพทย์ถ้ากรณีรุนแรง ท้องเสียเกือบทั้งหมดจะเกิดจากการติดเชื้อนะในเด็กนะครับทีนี้ การติดเชื้อตรงนี้ตัวสำคัญก็คือส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยมีภาวะขาดน้ำจากการถ่ายบ่อยครั้งยิ่งถ้าเกิดว่ามีอาการอาเจียนร่วมด้วย การขาดน้ำก็จะรุนแรงทวีคูณขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ การดูแลเบื้องต้น ถ้าน้องมีอาการท้องเสีย รับประทานได้น้อยลงเนี่ยเราก็จะควรจะทานน้ำหรือน้ำเกลือแร่ให้บ่อยขึ้น จิบทีละน้อยบ่อยๆครั้ง ดูจนกระทั่งปัสสาวะ เราดูที่ปัสสาวะ ถ้าปัสสาวะใสออกได้เรื่อยๆ แปลว่าใช้ได้ เด็กไม่เพลียซึม แปลว่าพอใช้ได้ โรคนี้ก็มักจะค่อยๆหายได้เอง แม้จะเป็นโรคติดเชื้อก็ตาม อย่างไรก็ดีถ้าเกิดว่าอาการหนัก เช่น มีไข้สูง มีถ่ายบ่อยครั้ง อ่อนเพลียมากนะมีอาการอาเจียนบ่อยครั้งร่วมด้วยรับประทานไม่ค่อยได้เลย น้องก็จะสูญเสียน้ำไปเรื่อยๆ อย่างนี้ก็ควรจะมาพบแพทย์ตั้งแต่แรกๆที่เริ่มเห็นว่าอาการทำท่าจะไม่ไม่น่าไว้วางใจ